สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชม มาทำ น้ำยาไล่แมลงนะครับ คือ ที่ผมใช้ในสวนป่าร้อยล้านนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาทำ นะครับ อันดับแรกนะครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ฝากกดติดตามชม กด subscribe กดแชร์ได้นะเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ของ คนที่เขาอยากทำเกษตรอินทรีย์นะครับนี่ฮะ อันดับแรกคือผมผมมีสี่อย่างที่ใส่ด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือนี่ครับ เหล้าขาวนะครับให้สนับสนุนให้ทานเหล้านะครับ แต่ผมใช้หนึ่งเหล้าขาว นะครับ เนี่ยเหล้าขาวสี่สิบดีกรีนะครับนะฮะ เหล้าขาวสี่สิบดีกรี นะครับอันที่สองก็น้ำส้มสายชู นะครับนี่ฮะอันที่สามก็คือยาสูบนะครับยาสูบนะนี่ฮะยาเส้นนี้แล้วครับนี่ครับ ยาเส้นนี่ฮะ ผมใช้อยู่ที่สองห่อนะครับผมใช้ที่สองห่อ นะครับแล้วก็ต้ม นะต้มให้น้ำเดือดๆแล้วก็เอาใส่ในนี้นะครับแล้วก็กรองออกมาให้ได้ขวด นี่ฮะให้ได้หนึ่งขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนี่ครับ ถ้าผู้ชมคนไหนสนใจก็เอาไปทำได้นะครับอันที่สาม นี่ครับคือยาเส้นนะครับ ยาเส้นนะครับใช้ประมาณสองห่อนะครับเนี่ยประมาณสอง สามห่อนี่ครับ เนี่ยประมาณสองห่อครับแล้วก็ต้มน้ำถ้าได้ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ลิตรขึ้นไปนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมต้มแล้ว อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับผมกรองออกมาแล้วนะครับอันที่สี่อันสุดท้ายก็คือ นี่ครับผมก็กรองออกมาแล้วครับคือขี้เถ้าน้ำขี้เถ้านี่ฮะ นี่ครับน้ำขี้เถ้า นะครับ นี่ครับ นั่นนี่ สูตรไล่แมลงทุกอย่างนะครับที่ผมใช้อยู่ในนาไร่นะครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็เอาไปทำได้ครับหลักเดี๋ยว ผมจะเทผสมกันนี่ครับเนี่ยผสมกันนะครับ ในอัตราส่วนของผมก็คือ ตามสะดวกของผมแต่ที่จริงแล้วมาอัตราส่วนมันคือหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเนี่ยน้ำส้มสายชูเจ็ดร้อยซีซีนะครับมันจะมีอยู่บอกเจ็ดร้อยซีซีใช่ไหมครับ นี่ฮะ เจ็ดร้อยซีซี นะครับส่วนสุราขาวก็อยู่ที่ ผมไม่รู้ประมาณปริมาณเท่าไหร่นะครับ นะสุราขาวผมไม่รู้ประมาณกี่ซีซีนะครับที่ตอนนี้ ปริมาณ ไม่ได้บอกนะครับนะแต่ผมก็ประมาณหนึ่งขวดนี้ฮะ ผมใช้นะครับนี่ครับ เหล้าขาวหนึ่งขวดนะครับ น้ำส้มหนึ่งขวดนะครับแล้วก็น้ำยาสูบนี่ฮะน้ำยาเส้นเนี่ยครับหนึ่งขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรแล้วก็น้ำขี้เถ้า หนึ่งจุดห้า ลิตร เทเข้ารวมกันในนี้เนี่ยครับ นะครับ เทแล้วก่อนแล้วอะไรก่อนก็ได้นะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ เทเลยครับ นี่ครับเทลงไปเลยครับ นะคว่ำลงไปเลยครับนี่ฮะ อันนี้ยาสูบใส่ก่อน น้ำยาสูบใส่ นะครับ น้ำยาสูบใส่ลงไปแล้วนะครับ อันที่สองมีน้ำขี้เถ้า เทใส่เลยครับนี่ของผมเทใส่แล้วครับน้ำขี้เถ้าแล้วครับ ใส่ลงไปแล้วครับนี่ฮะ นี่ครับผสมกันแล้วครับผมผสมกันแล้วครับนี่ครับ กำลังใส่เราผสมกันแล้วครับนะครับ นะฮะ อันที่สาม คือน้ำส้มเนี่ยครับ นะครับน้ำส้มสายชูใส่ นะครับเปิดจุกออกแล้วก็ดึงใส่เลยครับ นะครับ นะฮะ เทใส่เลยครับผสมกันให้นะครับ น้ำส้มสายชู ใส่นะครับดูครับ ดูสีจะผสมกันแล้วครับนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่น้ำยาสูตรไล่แมลงครับที่ผมทำไปที่ใช้ในสวนป่าร้อยล้านผมนะครับ พอนั้นเสร็จก็เดี๋ยวก็ล้างขวดให้ดีนิดนึงนะครับนะครับ อันสุดท้ายก็คือ นะสุราสี่สิบดีกรีนี่ครับ นี่ครับ ผสม ให้เข้ากัน นะครับ นะครับสุราขาว นะครับใส่เลยครับนะฮะผสม ก็จะได้เกือบเกือบหนึ่งจุดห้าเกือบเกือบจะได้ห้าลิตรนะครับถ้าผสมกันทั้งหมด สามสี่ อย่างนะครับ สามสี่ อย่างนะครับเนี่ย เกือบได้ห้าลิตรนะครับนี่ก็ใช้ไปครับนะครับ เราใช้เราใช้แค่ประมาณหนึ่งแก้วแก้วน้ำกินเท่านั้นเองนะครับ นะครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็เอาไปทำได้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมนะครับ การทำ น้ำยาไล่แมลงนะครับต่างๆนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามชม นะครับสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ